ขณะเดียวกันค่ะ โพสต์ของคุณธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนเขมรนะคะประชุม JBC ชื่นมื่น แต่ถ้าเปิดฝากระโปรงรถ ผมเห็นว่าฝ่ายไทยเสียท่าเสียท่าอย่างไร ไปถามกับเจ้าตัวค่ะ คุณธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์บอกว่าเราเสียเปรียบนะบนเวทีการประชุม JBC แล้วในโพสต์ของอาจารย์เนี่ยบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนเขมรอาจารย์ขยายความให้ฟังหน่อยค่ะเราเสียเปรียบยังไงไปเรียบร้อยเขาได้ยังไงคะอาจารย์
คือไอ้ข้อตกลงเนี่ยนะฮะที่คณะเจรจาเนี่ยไปได้มาเนี่ย จากการเจรจาไอ้ JBC เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบหลวมมากเลยนะ
ครับ ครับ
อย่าง ข้อตกลงอันแรกเลยเนี่ยก็คือบอกว่าให้ไม่ทำไอ้หลักเขตใหม่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำให้เสร็จภายในวันไหนอะไรยังไง แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะไอ้ข้อตกลงแบบที่เรามีกันอย่างนี้เนี่ยมันลากกันมายาวเนี่ยนะฮะเป็นระยะเวลานานเนี่ยแต่มันไม่ได้เกิดไอ้ผลออกมาที่เราสามารถจะทำรั้วขึ้นมาได้เลย
ครับ
นะมันเลยทำให้มีการลักลอบเข้ามาแล้วก็มาวางทุ่นระเบิดอะไรได้อยู่ตลอดเวลานะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคณะของไทยเนี่ยที่ไปเนี่ยควรจะเริ่มต้นเลยบอกว่าถึงแม้มาประชุมไอ้ JBC เนี่ยอย่างไร อย่างนี้ก็ตามเนี่ยนะแต่ว่าจะต้องถือหลักอย่างนี้ว่าเราขอสงวน
ครับ
นะฮะเราขอสงวนสิทธิ์เพราะว่าเวลานี้เราเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะยกเลิก MOU แต่ฝ่ายเดียวเพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยที่มีการโจมตีพลเรือนไทยเนี่ยนะฮะเป็นการผิดไอ้ตัว ข้อตกลงเนี่ยนะฮะอย่างร้ายแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสงวนสิทธิ์ตรงนั้นเอาไว้นะฮะก็ไม่ได้ทำนอกจากนี้เราก็ควรจะไปแจ้งเขาเลยว่าเราต้องการที่จะมีการ สร้างรั้วขึ้นมาเนี่ยนะฮะในจุดโน้นจุดนี้อะไรเนี่ย เพื่อจะให้เขารู้เลยว่าเราจะเดินหน้าแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ยผมเกรงว่ามันจะลากยาวไปเรื่อยเพราะว่า เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ MOU เนี่ยทำมาเนี่ย25 ปีแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ยังมีปัญหาว่าไอ้พื้นที่ที่พลเรือนลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
ส่วนไอ้ปัญหาที่ทางทหารกัมพูชามีการเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็มาวางทุ่นระเบิดเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ค่ะคือไอ้เรื่องสร้างรั้วเนี่ยกัมพูชาฝ่ายตัวแทนเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจจะต้องเจรจาในเรื่องนี้นะไทยก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็นำสารไปส่งต่อให้กับผู้มีอำนาจอาจารย์คิดว่าที่เขาบอกว่าไม่มีอำนาจที่จะ หารือกรณีนี้เนี่ยมันฟังขึ้นไหมคะ
คือผมคิดว่าถ้าเราบอกว่าให้เอา แนวที่เราจะต้องการสร้างรั้วเนี่ยไปคุยกับหน่วยเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมรับประกันได้เลยว่ามันจะกลับมาว่าเขาไม่ยอม นะฮะก่อนหน้านี้ทางฮุนเซนเนี่ยก็มีการเผยแพร่
อืม
ข้อความนะฮะออกมาขู่แล้วบอกว่าถ้าสร้างรั้วเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเท่ากับว่าประกาศสงครามอะไรทำนองนี้นะ
ครับ อืม
แต่ว่าในแง่นี้เนี่ยนะฮะในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะมีการสร้างรั้วนะฮะ เดินหน้าไปในอนาคตเนี่ยนะฮะไอการค้าในเรื่องของผิดกฎหมายก็ดีนะ
ครับ
การเล็ดลอดผ่านช่องทางธรรมชาติเนี่ยสำหรับคนที่ทำตัวเป็นบัญชีม้านะฮะแล้วก็เอื้อให้กับพวกไอ้ธุรกิจสแกมเมอร์ก็ดี
ครับ
และรวมถึงในการที่ทหารกัมพูชาเนี่ยสามารถจะเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็มาวางไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยนะฮะได้เนี่ยเป็น โดยที่ไม่สามารถที่จะมีการป้องกันได้อย่างแท้จริงเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าเป็น อันตรายมากเนี่ยสำหรับประเทศนะแล้ววิธีการที่เราจะป้องกันได้ก็มีวิธีเดียวคือเราต้องรีบสร้างรั้วนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราไม่ เรียกว่าตั้ง เงื่อนไขนะฮะแจ้งเขาเลยว่าเราจะทำแล้วนะฮะนะแล้วถ้าเขา ไม่พอใจก็ต้องมาขอเจรจากับเราเนี่ยนะฮะโดยการที่จะต้องมีการทำ MOU ฉบับใหม่เนี่ยแล้วมาตกลงกันเลยว่าไอ้ แผนที่ที่จะมีการใช้เนี่ยนะฮะ มันจะไปใช้แผนที่ฉบับเดียวไอ้1:200,000เนี่ยซึ่งขณะนี้ระบุอยู่ใน MOU 43เนี่ยไม่ได้
ครับ
มันจะต้องมีแผนที่อื่นเนี่ยเข้ามาประกอบเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะฮะก็คือว่าเราต้องเริ่มกดดันแล้วก็มีการตั้งธงออกมาในลักษณะที่เป็นการดำเนินการเชิงรุกมากขึ้นนะครับ
ครับไอ้โดยเฉพาะประเด็นเรื่องแผนที่1 ต่อ 200,000เนี่ยล่าสุดท่านหลังการประชุมท่านคุณมาเน็ตมีการไปพูดว่าไทยเนี่ยไปยอมรับเรื่องของแผนที่1 ต่อ 200,000ด้วยคุณธีระชัยและประเด็นเนี้ยที่คุณธีระชัยกังวลคือเรื่องการนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้เนี่ยมันจะกลายเป็นการขยายเรื่องของพื้นที่การเสียดินแดนหรือว่าเสียอธิปไตยเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคืออย่างนี้นะฮะถ้าเราเข้าไปเจาะลึกเข้าไปในแผนที่1:200,000เนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้คือแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำเนี่ยนะ ในสมัย100 กว่าปีที่แล้วนะ
ครับ
แล้วไอ้แผนที่อันนี้เนี่ยนะฮะไอ้ตรงระวังดงรักเนี่ยเขาตั้งใจเขียนผิดนะ
ครับ
เขาตั้งใจลากเส้นเขตแดนเนี่ยไม่ตรงกับข้อตกลง
ครับ
ระหว่างสยามกับทางฝรั่งเศสในขณะนั้นนะ
อืมครับ
ข้อตกลงในขณะนั้นเนี่ยคือว่าใช้เขาเรียกสันปันน้ำนะฮะคือจุดสูงสุดของยอดเขาที่เป็นเทือกเขาเนี่ย
ครับ
ที่กั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าใช้สันปันน้ำเนี่ยไอ้ปราสาทพระวิหารก็อยู่ในฝั่งไทย
ครับ
ปราสาทโน้นปราสาทนี้อะไรที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ฝั่งไทย
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ทางฝรั่งเศสเนี่ยไปทำแผนที่1:200,000เนี่ยแล้วไปลากเส้นเนี่ยนะฮะทำเขตแดนเนี่ย เบี้ยวเข้ามานะกินเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในฝั่งสันปันน้ำของเรานะ
ครับ
แล้วไอ้แผนที่อันนี้เนี่ยนะฮะมันเลยทำให้เราเนี่ยเสียหายไอ้ตอนมีการสู้คดีกันเนี่ยในศาลโลกเนี่ยนะฮะ ทำให้เราเสีย ปราสาทพระวิหารไป
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะผมคิดว่าไอ้ตัว MOU 43เนี่ยมันระบุแผนที่อยู่ฉบับเดียวคือฉบับนี้แหละ
ครับ
นะระบุอยู่ดังนั้นนะแล้วถ้าเราไปบอกว่าจะมีการเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีระบบ แบบใหม่เนี่ยที่สามารถจะลงไป ละเอียด1:25,000หรืออาจจะ1:20,000ด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะไม่เปลี่ยนสภาพที่ว่าถ้าเรา มีการระบุแผนที่1:200,000อยู่ฉบับเดียวเนี่ยนะฮะ
ครับอืม
อยู่ใน MOU 43 เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอตัวไรด้าเนี่ยไอ1:25,000เนี่ยมันก็คือไปขยายเส้นนะฮะที่เขาผิดอยู่เนี่ยนะแล้วเราก็เสียเปรียบเนี่ยนะ
อืมครับ ครับ
นี่แต่ไปขยายเส้นอันนี้ให้มันชัดขึ้นมานั่นเอง กลายเป็นเราเองเนี่ยนะฮะเราอาจจะนึกสบายใจว่าโอ้
อืม
พอเรามีการเจรจาแล้วเอาแผนที่ใหม่นะฮะเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเข้าไปใช้ได้เนี่ย1:25,000อะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราจะดีขึ้นไม่ใช่เลยผมคิดว่าเราก็เท่าเดิมนั่นแหละ
ครับ
อื
อืม
มเพราะเห็นคนพูดกันเยอะนะว่าโอ้โฮเดี๋ยว LiDAR มาเนี่ยมันจะเป๊ะมากเลยเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ ได้รับประโยชน์มากกว่ากัมพูชาในมุมของอาจารย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นถูกไหมคะ
เราจะได้รับประโยชน์ มากกว่ากัมพูชาเนี่ยจากไอ้แผนที่ไรด้าเนี่ย ก็จะต้องมีการยกเลิก MOU
ครับ
43 ซึ่งระบุแผนที่1:200,000อยู่ในนั้นฉบับเดียว
อื มอ
ครับ
นะยกเลิกไปก่อนนะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็บีบเขาบอกเราจะทำรั้วแล้วพอเขา
าๆ
ครับ
บอกไม่ได้ไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นต้องขอ ทำไอ้ MOU กันใหม่ถ้าอย่างนี้เราก็บอกว่า
ครับ
MOU ฉบับใหม่เนี่ยนะฮะ จะต้องเอาไอ้สนธิสัญญาเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แล้วเอาแนวสันปันน้ำนี่เป็นหลักนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะใช้แผนที่มาประกอบแผนที่1:200,000นี่เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าเราจะเอาแผนที่ไรด้า1:25,000 ประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใส่เข้าไปให้มันครบเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
มันก็จะทำให้เราเรียกว่าได้รับ MOU ซึ่งมันเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากขึ้น
ครับ
อืมๆ
แต่ตอนนี้คุณธีระชัยกระบวนการยกเลิก MOU เนี่ยเหมือนรัฐบาลพยายามจะโยนให้ประชาชนตัดสินใจกระบวนการนี้มันจะส่งผลดีหรือส่งผลเสียอย่างไรถ้าเกิดต้อง มันจบด้วยการรอว่าเสียงประชามติจะออกมายังไงครับ
คืออย่างนี้ ไอตอนไอตาม กติกาสหประชาชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
อนุสัญญาเจนีวาเนี่ย
ครับ
เขาระบุไว้นะว่าถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะ ไปละเมิดเงื่อนไขเนี่ยนะฮะอย่างร้ายแรงนะซึ่งกัมพูชาละเมิดแล้ว
ครับ ครับ
นะอีกฝ่ายหนึ่งถึงหมายถึงฝ่ายไทยเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์เนี่ยที่จะยกเลิกฝ่ายเดียวได้เลย
ครับ
แล้วเราก็แจ้งเขาบอกว่าเราไม่เอาแล้วนะยกเลิกแล้วนะ แล้วไอ้ที่บอกว่าไอ้มีการกำหนดหลักเขตไปแล้วเนี่ยนะฮะยาว600กิโลเมตรเนี่ยอันนั้นไม่ได้ ยกเลิกไปแล้วแต่มันยังค้างอยู่นะ
ครับ
ฮะเพราะว่าไอ้การดำเนินการตรงนั้นเนี่ยนะมันเป็นที่ปรากฏและเป็นที่ตกลงกันไปแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการยกเลิกอย่างนั้นเนี่ยนะมันเป็นการยกเลิกฝ่ายเดียวที่เราทำได้
อืม
แต่นี่เขาบอกว่ามันไอ้ตัว ไอ้อนุสัญญาเนี่ยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมบอกว่า ถ้าหากว่ากัมพูชาละเมิดแล้วก็จริงนะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าภายหลังจากกัมพูชาละเมิดเนี่ย ฝ่ายไทยเนี่ยนะฮะยังปฏิบัติแสดงอาการแสดงท่าทีเนี่ยไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมเนี่ยนะฮะ ว่าเราเนี่ยยังยอมรับนะว่าไอ้ MOU 43เนี่ยยังมีผลใช้บังคับอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้สิทธิในการที่จะยกเลิกอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย หมดไปละ หมดไปเลยหมดไปเลยแต่นี่ถ้าออกมาอย่างนี้นะฮะเวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่าต่อให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ไปทำประชามติเนี่ย สมมุติว่าเกิดประชาชนเนี่ยนะฮะไปลงมติแล้วบอกว่าให้เลิก
ครับ
แล้วเราจะไปเลิกได้ไงก็ในเมื่อ ไอเราสละสิทธิ์เราโยนสิทธิ์ที่เราจะสามารถยกเลิกฝ่ายเดียวเนี่ยเราโยนทิ้งถังขยะไปแล้ว
อืมครับ
อืม
อืม
แต่บางคนก็จะมองว่าการมีไว้มันก็อาจจะดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่มันมีหลักการอะไรที่เรายังเกาะไปตรงนี้ได้อยู่ไม่งั้นจะต้องไป ย้อนกลับไปเริ่มกันใหม่ซึ่งมันอาจจะกินเวลาอีกนานตรงนี้ค่ะอาจารย์มองยังไงคะ
ไอ้ตรงนี้มันจะเป็น ประเด็นที่หลายคนเนี่ยนะฮะถกเถียงกันนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าหลักมันเป็นอย่างนี้นะฮะ คือสมัยก่อนปี 2543 เนี่ยนะ มันก็มีขบวนการคันลองในการเจรจาสองฝ่ายระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
นะ ไอการที่อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะไปมี MOU 2543 เนี่ยนะฮะมันคือไปมีเอกสารเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่า วิธีการขั้นตอนในการที่จะเจรจาสองฝ่ายกันเนี่ยนะฮะมันกำหนดอยู่ในกติกาสหประชาชาติอยู่แล้วนะ
ครับ
แบบแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ทำอย่างนั้นกันมาอยู่แล้วนะฮะ แต่มันอยู่ดีๆทางกัมพูชามาเสนอไอเดียที่ว่าเอ๊ะเราน่าจะทำ MOU กันเนี่ยนะแล้วเราก็ไปโอเคกับเขาเนี่ยนะฮะในปี
อืม
2543 เนี่ย
ครับ
แต่เราเนี่ยไม่ได้เฉลียวใจไม่ได้บอกว่าเอ้ยไอการที่คุณจะเอาไอ้ MOU ไอแผนที่1:200,000ไปใส่ไว้อยู่ฉบับเดียวเนี่ยไม่ได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
กลายเป็นว่าเราเองก็เลย เรียกว่าเดินหน้าไปกับเขาเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมว่าทำให้เราเสียเปรียบนะฮะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องหาทางแก้ไข
ครับ อืม
แล้วอย่าลืมนะ25 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะ ถามว่าเราสามารถทำรั้วได้หรือเปล่าก็เปล่า นะถามว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาไอ้ทางไอ้การบุกรุกเนี่ยนะฮะของทางไอ้พลเรือนเข้ามาก็เปล่า นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หาทางที่จะแก้ปัญหา
ครับ
อีกหน่อยมันก็จะมีปัญหานะฮะมีการปะทะกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีทหารกัมพูชาเนี่ยก็เล็ดลอดเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มาวางทุ่นระเบิดอีก
อืม
แล้วไอ้นี่ฮะเวลานี้เนี่ยไอ้ขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยนะ มันผ่านไอ้เนี่ยเงินที่หลอกชาวบ้านเข้ามาจากทั่วโลกเลย
ครับ
มาผ่านประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ยซื้อเป็นทองคำนะฮะแล้วก็ส่งออกไป
ครับ
แต่เนี่ยพอเวลาเนี่ยถูก เพ่งเล็งมากเนี่ยนะฮะ เขาก็กำลังเปลี่ยนเวลานี้คือเปลี่ยนไปเป็นไอ้เนี่ยใช้บุคคลธรรมดาเนี่ย แล้วก็เอาไอ้บัญชีเนี่ยนะฮะเดินข้ามพรมแดนไปเนี่ยโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะถ้าเราไม่มีรั้วเนี่ยนะฮะคุมอะไรไม่อยู่เลยล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมองในแง่นี้นะผมว่าไอ้ขบวนการในการเจรจาสองฝ่ายเนี่ยมันมีกฎกติกาเนี่ยเป็นธรรมดาเนี่ยนะฮะอยู่แล้วนะ
ครับ
มันไอ้ตัว MOU เนี่ยคือทำให้วิธีการเจรจาเนี่ยมาออกมาให้มันชัดว่าเราจะต้องเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเป็นก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3แต่ว่านะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าในขณะนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ทำให้มันเกิดแรงกดดันเต็มที่นะแล้วก็กดดันไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็
ครับ
วางเงื่อนไขให้มันชัดเจนว่าเราจะสร้างรั้วแล้วนะฮะแล้วรั้วที่เราจะสร้างเนี่ยนะเราก็จะใช้เนี่ยแหละตามในแผนที่ไรด้านะฮะ
อืมครับ ครับ
แผนที่หรือไม่ก็1:50,000อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะเดินหน้าแล้วนะฮะนะแล้วเราก็จะเดินหน้าไม่เกินเลยไปจากข้อตกลงเนี่ยที่ระบุกันไว้เนี่ยในสนธิสัญญา
ครับ
สยามฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยผมคิดว่าควรจะเดินหน้าตามนี้
อืมและคุณธีระชัยอย่างนี้คำแนะนำในที่ ส่งตรงถึงรัฐบาลเองเนี่ยคุณธีระชัยอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับในเชิงรุกอะครับ
จริงๆแล้วในควรจะในความเห็นผมนะควรจะแก้ปัญหาโดยการประกาศเลยว่ามีการเราต้องการยกเลิก
ครับ
MOU
ครับ
2543 นะฮะ แต่นี่หลังจากเขาปะทะกับเราแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่า ทางรัฐบาล ในอดีตเนี่ยรัฐบาลของ คุณแพทองธารเนี่ย
ครับ
ส่งคนไปเจรจานะฮะ JBC แต่ว่าไอ้ตรงนี้เราก็ต้องบอกเลยบอกว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นการดำเนินการเนี่ยโดยทางรัฐบาลเนี่ยนะ ซึ่ง ในที่สุดเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเลยว่า มีการดำเนินการโดยไม่ได้เอาประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะฮะกลายเป็นเราไปดูประโยชน์ของครอบครัวหรือส่วนตัวอะไรเนี่ยเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ออกมาเป็นรัฐบาลของท่านนายกอนุทิน ผมคิดว่ารัฐบาลของท่านนายกอนุทินสามารถที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะแจ้งยกเลิกได้เลย
ครับ
แล้วก็ควรจะแจ้งเข้าไปเลยว่าเราจะเดินหน้าในการสร้างรั้วแล้วนะฮะเราจะไม่ฟังเราถ้าเว้นแต่ว่าถ้าคุณดูแล้ว
อืม
เราสร้างไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ คุณจะขอเจรจาเราก็จะกำหนดเงื่อนไขการเจรจาแล้วก็จะต้องมีการยกร่าง MOU ฉบับใหม่นั้นเนี่ยนะฮะจะต้องใส่แผนที่ให้มันครบๆ
อืมครับ